เคยยินอยู่บ่ครับ รอการลงโทษ รออาญา เคยได้ยินบ่ครับ ถือว่าถ้าท่านได้ยินนะ <laughs> และท่านเป็นผู้ที่ถืกเขาฟ้องอยู่โรงอยู่ศาลเป็นคดีอาญาหมายความว่าถูกจับไปข้อหาใดข้อหาหนึ่งก็แล้วแต่ เข้าสู่กระบวนการของศาล มีการสืบพยานโจทก์สืบพยานจำเลย หรือท่านรับสารภาพ จับไปปุ๊บท่านรับสารภาพเลย ถ้าเป็นโทษหนักๆแน่อัตราโทษขั้นต่ำเกิน5 ปีขึ้นไปเขาก็จะสืบประกอบ แต่ว่าถ้าเป็นโทษธรรมดาโทษบ่สูงท่านรับสารภาพศาลตัดสินได้เลยลงโทษไปเลย ที่ถ้าท่านได้ยินคำว่าศาลรออาญาให้ถือว่าท่านเป็นผู้โชคดีเด้ ถ้าเขาบ่รออาญาก็แปลว่าเขาตัดสินลงโทษท่านแล้วเอาท่านไปขังเลย เว้นแต่ท่านใช้สิทธิ์อุทธรณ์ แล้วศาลอุทธรณ์พิจารณาแนวใดก็เป็นไปตามศาลอุทธรณ์ แล้วก็มาเบิ่งว่าท่านจะใช้สิทธิ์ฎีกาบ่ ครับ ถ้าท่านใช้สิทธิ์ฎีกาก็ฎีกาไปถ้าฎีกา ตัดสินแบบใดครับก็เป็นไปตามคำพิพากษาศาลฎีกาเด้ ที่นี่ถ้าศาลบ่รออาญา ครับ ถ้าชั้นต้นเพิ่นบ่รออาญาให้นะ เฮาก็มีสิทธิ์อุทธรณ์ให้ศาลอุทธรณ์เพิ่นรออาญาให้ ถ้าศาลอุทธรณ์เพิ่นบ่รออาญาให้ก็มีสิทธิ์ที่จะยื่น ฎีกาตามเงื่อนไขนะครับว่ามันฎีกาได้บ่ ถ้ามันฎีกาได้ก็ฎีกาในประเด็นที่เฮาต้องการให้ศาลรออาญาให้ ครับ แต่ว่าถ้า มันบ่เข้าเงื่อนไขนะครับ ท่านก็เบิดสิทธิ์ที่จะมาลุ้นว่าศาลจะรออาญาให้บ่ แม่นบ่ล่ะเป็นต้นว่า ท่านไปฆ่าคนตายมาจังซี่ครับ แม่นบ่ล่ะ แล้วก็ท่านก็รับสารภาพเลย รับสารภาพฆ่าคนตายโทษมันหนักแม่นบ่ล่ะต้องมีการสืบประกอบก่อนอัยการก็ต้องสืบให้ศาลเห็นว่าการกระทำของท่านมันเป็นความผิดตามที่กฎหมายกำหนดไว้ แล้วท่านเป็นผู้กระทำแม่นบ่ล่ะศาลก็ลงโทษไปที่นี่โอกาสจะรออาญาในคดีฆ่าคนตาย โดยเจตนานะ ยากครับ ท่านบ่ต้องไปลุ้นเลยตัวนี้ เพราะโทษมันสูงครับโทษมันสูง แต่ว่าถ้าเป็นคดีแบบโทษยกตัวอย่างเอาในดีเนาะ เอาเมาแล้วขับจังซี่ครับเมาแล้วขับ เมาแล้วขับแต่บ่ได้ไปก่อให้เกิด ความเสียหาย ต่อบุคคลอื่นหรือทรัพย์สินของเขาเด้ หมายความว่าท่านเมาแล้วท่านก็ขับไปเขาตั้งด่านจังซี่นะ ตำรวจเขาตั้งด่านเขาก็เลยให้ท่านเป่าเป่าแล้วปรากฏว่ามันเกินกว่าที่ กฎหมายเขากำหนดไว้คือเกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เขาก็ จับท่านส่งฟ้องศาล เอาไปฟ้องศาลพอฟ้องศาลปุ๊บท่านก็ ให้การรับสารภาพ ว่าเมาอีหลีดื่มอีหลี เอาล่ะ ศาลก็พิจารณาแล้ว ส่วนมากนะครับ ก็จะพิพากษา ลงโทษจำคุกท่านเลย ครับ2 เดือนแน่3 เดือนแน่ แล้วก็โทษล่อโทษจำคุกน่ะให้ล่อไว้2 ปี ส่วนเขาก็จะกำหนดว่าท่านจะต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ ท่านจะต้องถูกคุมประพฤติแนวใดนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ถือว่านั่นเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยหรอก มันบ่ติดคุกเลยมัน โอ้ย บุญบ่แฮงล่ะครับ เขาสิให้ไปบำเพ็ญประโยชน์ ให้ไปรายงานตัวหยัง ท่านฮีละไปครับ มันดีกว่าติดคุก 100 เท่า แม่นบ่ล่ะ อันนี้ยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นคดีเมาแล้วขับ ส่วนมากก็จะรออาญา ถือว่าท่านโชคดีแล้วเด้ ถือว่าท่านโชคดี แต่ว่าความโชคดีนี่ครับ มันก็ต้องมีข้อกฎหมายเขากำหนดไว้นำ แล้วมันก็เป็นดุลพินิจศาลก็จริง แต่ว่าข้อกำหนดกฎหมายมันต้องได้อะ ถ้ามันบ่ได้ศาลก็ไปรออาญาให้ท่านบ่ได้เด้ มันไปขัดต่อกฎหมายไง แม่นบ่ มันต้องมีข้อกฎหมายเขียนไว้ และการกระทำของท่านมันไปเข้าข้อกฎหมาย หรือเรื่องของท่านน่ะมันอยู่ในเงื่อนไขที่เขาจะรออาญาให้ได้ เขาจั่งรอเด้ครับ ศาลบ่อยู่ในเงื่อนไขที่รออาญาให้ได้ แม้ว่าศาลจะสิโตนเห็นใจท่านจั่งใด เขาก็บ่รอ รอบ่ได้เด้ ก็ต้องลงโทษไป ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องการรออาญานี่ครับ มันก็มีกฎหมายบัญญัติกฎเกณฑ์เขียนไว้เลยครับ มาตราใดท่านก็เบิ่งเอาอยู่หน้าจอนั่นล่ะครับ ว่าผู้ใดกระทำความผิดนะครับ ซึ่งมีโทษจำคุกหรือปรับ และคดีนั้นศาลลงโทษจำคุกบ่เกิน 5 ปี ลงโทษบ่เกิน 5 ปีนะ คันลงโทษหลายกว่านี้มันก็บ่อยู่ในเงื่อนไขแล้ว แม่นบ่ล่ะ บ่ว่าจะลงโทษปรับหรือบ่ปรับก็ตาม หรือลงโทษปรับ ถ้าปรากฏว่าผู้นั้นนะครับ หนึ่ง จะต้องบ่เคยรับโทษจำคุกมาก่อน ถ้าท่านรับโทษจำคุกมาก่อน ก็ต้องมาเบิ่งอีกอะ กฎหมายยังเบิ่งอีกว่ามันเป็นโทษอีหยังวะ อันแรกเลยต้องบ่เคยรับโทษจำคุกมาก่อน ถ้าท่านเคยรับโทษจำคุกมาก่อน จะต้องเป็นโทษที่กระทำโดยประมาทนะครับ กระทำโดยประมาท หรือเป็นลหุโทษ หรือเป็นโทษจำคุกบ่เกิน 6 เดือน นี่ยังจะเข้าเงื่อนไขนะ ถ้าท่านไปฆ่าคนตายมา เจตนาฆ่าเขานี่ โอ้ บ่ได้แล้วครับ <laughs> เพราะมันเป็นเรื่องเจตนาแล้ว เคยจำคุกมาก่อน ข้อหาฆ่าคนตายนี่ สิมาขอรออาญาในคดีนี่ จบเลย จบ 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 ครับ ถ้าเป็นโทษเกี่ยวกับประมาท ขับรถไปชนเขาจั่งซี้ หรือเป็นลหุโทษ โทษเบาๆ โทษเล็กๆ โทษน้อยๆ จั่งซี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะติดคุกมาก่อนนี่ก็บ่ว่ากัน หรือโทษจำคุกบ่เกิน 6 เดือนจั่งซี้บ่ว่ากันครับ หรือแม้กระทั่งว่าท่านเคยรับโทษจำคุกมาก่อน แต่พ้นโทษมาแล้วมันเกิน 5 ปี เห็นบ่ มันเกิน 5 ปีแล้ว มัน 10 ปีแล้ว สมมุติจั่งซี้ แล้วก็มากระทำความผิดอีก โดยความผิดเทื่อหลังนี่ครับ ที่ท่านเฮ็ดนี่แหละ เทื่อหลังนี่แหละ ที่กำลังเว้าถึงกันนี่นะ เป็นความผิดที่กระทำโดยประมาทหรือลหุโทษ อันนี้เข้าเงื่อนไข ครับ เกี่ยวกับโทษนี่ เข้าเงื่อนไขปุ๊บ ทีนี้ศาลก็จะมาเบิ่งถึงหยังล่ะบัดนี้ เขาจะเบิ่งอยู่สองอย่าง หนึ่ง เขาเบิ่งว่าท่านเคยติดคุกมาก่อนบ่ ท่านเคยติดคุก ติดคุกข้อหาหยัง โทษเป็นแบบใดจั่งใด เขาเบิ่งเรียบร้อยแล้ว พ้นโทษมาจักปี เขาเบิ่งนะครับ เบิ่งเรียบร้อยปุ๊บ บาดนี้เขาจะมาเบิ่งเรื่องโตท่านบาดนี้ เกี่ยวกับโตท่าน บ่แม่นเขาเบิ่งโทษ เขาจะมาเบิ่งโตท่าน มาเบิ่งอายุหลายปานใด ผู้เป็นจำเลยอายุหลายปานใด โอ้ มันยังเป็นเด็กน้อยอยู่ หรืออายุหลายแล้ว 80 90 ล่ะ เบิ่งประวัติเป็นใด โอ้ เคยเป็นครูบาอาจารย์ เคยเป็นทหารผ่านศึก เคยประกอบคุณงามความดี เป็นหมอ เป็นพยาบาล เห็นบ่ เขาเบิ่งประวัติเด้ เบิ่งความประพฤติ บ่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เบิ่งสติปัญญา เบิ่งการศึกษาอบรม เบิ่งสุขภาพภาวะแห่งจิต ตอนที่กระทำความผิดนั่น ป่วยบ่ ป่วงบ่ มีโรคภัยไข้เจ็บมารุมเร้าบ่ นิสัยเป็นไดหมอนี่ นิสัยเอาแต่ใจเจ้าของ บ่พอใจหยังก็ม้างเลย เคยสิเผาบ้านเจ้าของหลายเทื่อ เขาเบิ่งเนี่ยครับ เบิ่งอาชีพ เฮ็ดงานหยัง อาชีพเป็นหลักแหล่งบ่ อาชีพสุจริตบ่ แม่นบ่ครับ เบิ่งสิ่งแวดล้อมของผู้นั้นนำ เบิ่งฮอดสิ่งแวดล้อมเด้ ศาลเบิ่งคักเบิ่งแน่เด้ คือหาเหตุจะรออาญาให้ท่าน เขาจะเบิ่งทุกอย่างเลยนะครับ กฎหมายเลยเขียนแบบกว้างไปเลย ให้เบิ่งหลายๆ อย่าง เบิ่งสภาพความผิด บางเทื่อเขาก็ทำความผิดด้วยความจำเป็นก็มี ถูกบังคับ ถูกข่มเหง แม่นบ่ล่ะครับ หรือเบิ่งความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เบิ่งการพยายามบรรเทาผลร้ายที่เกิดขึ้น ทำร้ายเขาแล้วก็ไปรักษาพยาบาลเขา พาเขาไปหาหมอ ไปเยี่ยมเขา เอาเงินไปชดใช้เขา รับผิดชอบต่อการกระทำของเจ้าของจั่งซี้ หรือมีเหตุอันควรปรานีอย่างอื่น กว้างขวางแฮงเลยครับ เขาสิเบิ่งนะครับ เพราะว่าเขาสิหาเหตุรออาญาให้ท่านนะครับ เขาก็เบิ่งนั่น เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งนั่น บ่ต้องเบิ่งทุกข้อดอกครับ เบิ่งเป็นบางข้อ แล้วเขาเห็นเป็นบางข้อ เขาก็สามารถรออาญาให้ท่านได้แล้วครับ เมื่อเขาเบิ่งเรียบร้อยแล้วครับ ศาลเนาะ หมายถึงเขานี่หมายถึงศาล ศาลจะพิพากษาว่าผู้นั้นมีความผิด แต่รอการกำหนดโทษ หรือกำหนดโทษแต่รอการลงโทษไว้ บ่ว่าจะเป็นโทษจำคุก หรือปรับอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่าง ครับ เพื่อหยังครับ เจตนาของการรออาญาหรือรอการลงโทษนี่ ก็เพื่อให้กลับโตภายในระยะเวลาที่ศาลเขากำหนด แต่ต้องบ่เกิน 5 ปีนับแต่ศาลพิพากษา โดยจะมีการคุมประพฤติ มีเงื่อนไขหยังก็แล้วแต่ศาลนะครับ ตัวนี้ อันนั้นเป็นเรื่องที่ถือว่าท่านโชคดีแล้ว เขากำหนดหยังท่านก็ต้องยอมรับ ถ้าท่านยอมรับบ่ได้ ก็ไปติดคุกแค่นั้นนะครับ เขาอุตส่าห์จะรออาญาให้ท่านแล้ว แต่ว่าท่านบ่รับเงื่อนไข เงื่อนไขที่ศาลกำหนดน่ะ ให้ไปรายงานตัวหยังท่านบ่เอา ท่านบ่สน ท่านบ่ไปจั่งซี้นะครับ ก็แปลว่าไปติดคุก อยากติดคุกแนวนี้ เขาให้โอกาสนะครับ โอกาสกลับโตเด้ เพราะว่าหยังครับ เพราะว่าบางกรณีเนาะ โทษก็บ่สูง เป็นโทษประมาทนะครับ เป็นโทษประมาท ประมาทคือบ่ได้เจตนา ขับรถประมาทไปชนเขาขาหักจั่งซี้ บ่ได้เจตนาให้เขาขาหัก บ่แม่นว่าแล่นไปแล้วก็หาไล่ตำคนแบบนั้น มันเจตนาเลย ตัวนั้นมันบ่อยู่ในเงื่อนไขแล้ว เจตนาชั่วแล้ว เป็นคน โอ้โห โหดเหี้ยม ขับรถไล่ตำคนหรือไล่ยิงคนจั่งซี้นะครับ มันโทษมันนิดเดียว บางเทื่อเป็นลหุโทษ เป็นลหุโทษ ไปดูหมิ่นเขาจั่งซี้ แม่นบ่ครับ โทษนิดเดียว จำคุกบ่เกินเดือนหนึ่งจั่งซี้สมมุติ บัดนี้การเอาคนไปติดคุกในระยะสั้นนี่มันเสียหายเด้ บ่เฉพาะประเทศไทยที่คิดเด้ เมืองนอกเมืองนาเขาก็คิดคือกันเนาะ โอ้ คนคนหนึ่งนี่เนาะ ศาลพิพากษาลงโทษจำคุกลาว 2 เดือนจั่งซี้ แล้วก็เอาลาวไปติดคุก ลาวก็ไปติดคุก 2 เดือน ระยะสั้นๆ 2 เดือน อาจจะติดอีหลีเดือนหนึ่ง หรือบ่ถึงก็แล้วแต่ แล้วก็ออกมา แม่นบ่ครับ ทีนี้บางเทื่อคนเขาไปอยู่ในเรือนจำ เขาไปอยู่ในคุก ออกมาแล้ว วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปเด้ ปกติเราอยู่บ้านเราก็เป็นแบบนี้แหละ ก็อยู่ของเราแบบนี้แหละ พอเราเข้าไปอยู่ในคุกในเรือนจำ เราไปเรียนรู้ เราไปซึมซับเอาของอยู่ในคุก ของบ่ดีอยู่ในคุกนะ มันร้อยพ่อพันแม่ได้อยู่ในนั้น ออกมาแล้วเผลอๆ คักกว่าเก่า เผลอๆ เป็นคนเว้ายาก เป็นคนบ่สนโลกเลยบาดนี้ โสตายโสถิ่ม แล้วตอนที่เขาเข้าไปอยู่ในคุกนะครับ ถ้าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวละบาดนี้ อ้าว บ่ดีแล้ว ลูกอยู่ไหน เมียอยู่ไหน ไผสิซอยทำมาหากิน บางเทื่อลูกก็ป่วย เมียก็ป่วยจั่งซี้ เบิ่งพ่อแม่อีกต่างหาก แล้วเอาเขาไปขังไว้ แล้วความผิดที่ไปขังเขาก็ โอ้ย ความผิดลหุโทษ ความผิดประมาท นิดๆ หน่อยๆ มารออาญาให้ลาวบ่ดีกว่าบ่ แม่นบ่ครับ กฎหมายเกี่ยวกับรออาญานี่ โอ้ย มันเกิดขึ้นโดนแล้วเด้ บ่แม่นเพิ่งมีเด้ มีแต่ดึกดำบรรพ์พุ้นครับ ก็เขาเห็นจุดนี่ล่ะ แต่ก่อนคุกขังคนมันก็ยังกว้างยังใหญ่อยู่ คนกระทำความผิดก็น้อย เดี๋ยวนี้คนเฮ็ดผิดหลายครับ โดยเฉพาะยาเสพติด หลายแฮงเลย เอาไปขังก็ไปนั่ง ไปเหยียบ ไปเตง ไปแย่งหม่องอยู่หม่องกินกันอยู่ในเรือนจำ เป็นภาระของสังคมประเทศชาติบ้านเมือง ต้องหาเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำให้พวกอยู่ในเรือนจำในคุกกินนะครับ งบประมาณแผ่นดินเกี่ยวกับกรมราชทัณฑ์ปีปีหนึ่งบ่แม่นน้อยเด้ เขาป่วยก็ต้องรักษาพยาบาลเขา แม่นบ่ล่ะ อาหารการกินก็ต้องสามคาบ ผ้าห่มสามผืน ปูนอน หนุนหัว ห่ม แม่นบ่ล่ะ ของต่างๆ ก็ต้องจัดให้เขา เสื้อผ้าหน้าแพรของนักโทษจั่งซี้ ก็ต้องหาให้เขาเด้ ที่หลับที่นอน มันน่ะเปลืองไปเบิดเอาโลด งบประมาณในการใช้จ่ายแต่ละปีแต่ละปี ที่ถ้าบ่ขังคน ครับ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็บ่มี บ่ขังคนหนึ่งก็ประหยัดไปคนหนึ่ง มันก็บ่เปลืองคนหนึ่ง ว่าคนหนึ่งก็กินสามคาบ ของใช้ของสอยอีก แม่นบ่ครับ มันขังอยู่หลายๆ มื้อบัดนี้ มันก็เปลืองไปหนา โทษก็บ่ได้หนักหนาสากรรจ์อิหยัง มันฆ่าคนตาย วางเพลิงเผาทรัพย์จั่งซี้ ปล้นเขาจั่งซี้ อันนี้เขาบ่รออยู่แล้วครับ มันบ่เข้าเงื่อนไขอยู่แล้ว มันโทษมันหนักจั่งซี้ แม่นบ่ล่ะ เขาเบิ่งแล้วว่ามันบ่คุ้มนะครับ มันบ่คุ้มในการที่จะไปขังคน ครับ ในระยะสั้นๆ แต่ตามที่เห็นคดีต่างๆ ที่ดำเนินกันอยู่โรงอยู่ศาลเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างคดีปืนแก๊ป พี่น้องระวังเด้อว่าไผมีปืนแก๊ป ปืนแก๊ปยิงปลายิงปูยิงนกยิงหนูนี่แหล้ว เอาไว้สวนนี่แหล้ว หรือเอาไว้ไฮ่ไว้นานี่แหล้ว ปืนแก๊ป ปรากฏว่าโชคบ่ดี ตำรวจเขามาค้นยาค้นหยัง ก็ไปพ้อปืนแก๊ปพอดีครับ ก็จับส่งฟ้องศาลแล้ว ปืนแก๊ป ตาม พ.ร.บ. อาวุธปืน ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำคุกเลย รู้สึกว่าคดีนั้น 9 เดือนนะ เป็นปืนเถื่อนที่นายทะเบียนบ่สามารถออก คือหมายความว่าท่านบ่มีทะเบียนสำหรับปืนแก๊ปกระบอกนี้ ความเป็นจริงแล้วปืนแก๊ปมีทะเบียนเด้ เขาขึ้นทะเบียนกันอยู่ครับ ปืนแก๊ป บางคนก็บอกปืนแก๊ปมันบ่มีทะเบียนแล้ว ก็เอาไว้ยิงนกยิงหนู มันสิมีทะเบียนหยัง แล้วเขามาจับหัวท่านเนี่ย บ่มีทะเบียน ถ้ามีทะเบียนเขาก็บ่จับครับ บางคนก็เถียงว่าปืนแก๊ปสิไปขึ้นทะเบียนอยู่ไส เขาก็ขึ้นหม่องอำเภอนั่นแหละครับ มันมีทะเบียนปืนแก๊ปนั่น ถ้าท่านจะขึ้น เว้นแต่ว่าเฮาบ่อยากขึ้น หรือเฮ็ดขึ้นมาก็บ่สนใจหยังนะครับ หรือตอนเขาเปิดให้ขึ้นทะเบียนก็บ่ไปขึ้นนำเขา แต่ความจริงมันเป็นปืนที่ขึ้นทะเบียน ปืนแก๊ปมันมีทะเบียนนะครับ แต่เฮาบ่ไปขึ้นเอง มันก็เลยกลายเป็นปืนเถื่อนที่นายทะเบียนบ่ได้ออกเครื่องหมายประจำปืนให้ มันก็ผิดกฎหมาย เขาว่าจับยามใดก็เจอยามนั้น แม่นบ่ล่ะ ครับ ศาลลงโทษจำคุกชั้นต้นนะครับ ลงโทษจำคุก 9 เดือน บ่รออาญาเลย จังหวะนั้นบ่รออาญาเลย เห็นบ่ จำเลยก็รับสารภาพ คิดว่าศาลสิรอ แม่นบ่ครับ ศาลบ่รอครับ ศาลลงโทษจำคุกเลย เฮ็ดแนวใดล่ะบาดนี้ ครับ ท่านก็ต้องไปอุทธรณ์แล้ว ถ้าว่าอุทธรณ์ภายในระยะเวลา 1 เดือน ครับคำพิพากษาก็ถือว่าถึงที่สุดก็ต้องไปติดคุก9 เดือน เข้าเรือนจำเลย ครับ ทีนี้ เฮาก็ต้องเบิ่งนำว่า เฮาจะอุทธรณ์นั่นเฮาอยู่ในเงื่อนไขของการรออาญาบ่ ท่านรับสารภาพแล้วท่านไปสู่ อุทธรณ์ประเด็นหยังก็บ่ได้ดอกครับมีแต่ให้ศาลรออาญาให้อย่างเดียว ท่านจะบอกว่าท่าน บ่ได้กระทำความผิดหยังมันบ่ได้ครับเพราะรับสารภาพไปแล้ว ชั้นต้นน่ะท่านรับสารภาพกาว่าศาลจะรออาญาศาลบ่รอติล่ะครับ พิพากษาลงโทษจำคุก9 เดือน ก็เหลือทางเดียวคือชั้นอุทธรณ์ ครับก็ต้องเขียนอุทธรณ์โอ้หลายเติบแล้ว อ้างต่างๆนานายกแม่น้ำทั้งหาแล้วครับให้ศาลอุทธรณ์เพิ่น เมตตา ให้เพิ่นสิโตน ให้เพิ่นอ่านแล้วฮ้องไห้เลยอุทธรณ์นั่นบอกง่ายๆซะแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขการอุทธรณ์ อยู่ในเงื่อนไขของ อุทธรณ์ก็คือต้องยื่นภายในระยะเวลา แม่นบ่ครับเดือนหนึ่งแล้วก็เงื่อนไขของการ รออาญานำเด้ ถ้ามีประวัติเคยจำคุกมาก่อนข้อหาฆ่าคนตายโอ้ยแล้วเลย แล้วเลย ครับเคยติดคุกมาก่อนจังซี่จบเลยรออาญาบ่ได้อยู่แล้ว ครับแต่ว่าถ้าท่านเบิ่งลูกความท่านเบิ่งความเป็นไปกันมาบ่เคย จำคุกมาก่อน อันนี้เข้าเงื่อนไขแล้ว แต่โทษที่ศาลลงก็บ่เกิน5 ปีเห็นบ่ศาลลง9 เดือนเห็นบ่อ้าวอยู่ในเงื่อนไขแล้ว หรือเคยจำคุกมาก่อนแบบที่ผมบอกแต่ว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องประมาทหรือ เป็นความผิดลหุโทษ แล้วก็โทษจำคุกที่ได้รับมาในคดีนั้นบ่เกิน6 เดือน หรือพ้นโทษมาแล้วเกิน5 ปีพ้นโทษมาแล้ว6 ปี7 ปีจังซี่ แต่ถ้าพ้นโทษมาแล้ว3 ปีจังซี่อ้าว <laughs> มันบ่อยู่ในเงื่อนไขเด้ต้องเบิ่งดีๆครับต้องเบิ่งว่าโอ้มันเข้าเงื่อนไขชัดเจน เฮาก็อุทธรณ์ไปตามสิทธิ์ของเฮา ขอให้ศาล โปรดเมตตาเพราะว่า เคยมีประวัติแนวไหนล่ะคุณงามความดีท่าน ไปรบอยู่พุ่น ภูหินร่องกล้าหยังก็ว่าไปไปรบอยู่ชายแดนเป็นทหารผ่านศึกมีเหรียญนั่นเหรียญนี่ เอามาอ้างให้เบิดเลยครับถ่ายเอกสารมา เคยเป็นหมอเป็นพยาบาลเคยเป็นผู้มี <coughs> อาชีพสุจริต เป็นคนดีของบ้านของเมืองละไป กับบริจาคสร้างประตูโขงสร้างวัดสร้างห้องน้ำสร้าง กำแพงวัดหัววัดได้เบิดครับ เอามาขอให้ศาล กับเห็นใจว่าเฮามีคุณงามความดีเด้ แม่นบ่ครับมันเป็นเหตุบรรเทาโทษได้นั่น มันเป็นเรื่องที่ ศาลก็สามารถครับใช้ดุลพินิจได้ ที่ท่านบ่เขียนหยังไปเลยครับ ท่านก็มีแต่ว่า ขอให้รออาญาให้แน่ จบเข้าเงื่อนไขของการรออาญาว่าไปตามมาตรานั้นมาตรานี้ก็เว้าไป <laughs> แม่นบ่ครับ แต่ท่านบ่บรรยายสรรพคุณท่านเลยว่าท่านเคยเป็นแบบนี้แบบนี้ ความประพฤติท่านเป็นจั่งใดหยังซี้ บ่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ศาลเขาก็บ่มีแนวสิไปใช้ดุลพินิจให้ท่านเด้ เพราะเขาบ่ฮู้จักท่านนะ เว้าง่ายๆซะ ว่าท่านเป็นไผ ประวัติท่านดีหรือชั่วเขาบ่จักเด้ ก็ต้องเขียนไปครับ ผู้เป็นทนายก็ต้องเขียนตามคำบอกกล่าวของลูกความ ว่าลูกความเฮาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ พ่อแม่เป็นไหน พ่อแม่ป่วยแล้วครับ เป็นเบาหวานตัดละขาข้างหนึ่ง ตาก็บอดอีก คันเฮาไปติดคุกพ่อแม่ก็สิลำบาก เห็นบ่ ก็เขียนไปแล้วว่าเฮาต้องดูแลพ่อแม่ พ่อแม่ก็เจ็บไข้ได้ป่วย ศาลจะเชื่ออยู่ว่าป่วยอีหลี ตัดขาหรือตาบอด ท่านก็ต้องไปหาเวชระเบียนมา ไปหาหลักฐานว่าพ่อแม่ป่วยมา ก็มีรูปภาพพร้อม มีผู้เฒ่านั่งอยู่รถเข็น ถูกตัดขา แม่นบ่ครับ หรือมีบัตรคนพิการหยัง ท่านต้องแนบไปเด้ครับ ให้ศาลเห็นเด้ เขาจะได้ใช้ดุลพินิจได้อะ ท่านบอกแต่ว่าพ่อป่วยแม่ป่วยจั่งซี้ แต่ว่าบ่มีหลักฐานเลย เขาก็ว่า เอ๊ะ มันเป็นความจริงบ่นี่ มันคือเลื่อนลอยแท้ คือบ่ชัดเจนแท้ ถ้ามีใบรับรองแพทย์ แม่นบ่ครับ พ่อป่วยเป็นเบาหวาน ถูกตัดขา น้ำตาล 300 กว่า แม่ก็ตาบอด มีหลักฐานการรักษาพยาบาลแนบเข้าไป ต้องพาพ่อพาแม่ไปรับยาไปหาหมอเป็นประจำ ลูกคนอื่นก็บ่มี เฮาลูกคนเดียวเลย หรือมีอยู่แต่ว่าพี่น้องอื่นก็ป่วยหรือพิการ หรือหาบ่พ้อ สาบสูญไป มีแต่เฮาเบิ่งอย่างเดียว ถ้าเฮาไปติดคุก ผู้เฒ่าลำบากเลยครับ พ่อแม่บ่พอ เมีย มีเมียที่จดทะเบียนสมรสแล้ว ทะเบียนสมรสแนบไป มีลูกคนหนึ่ง เกิดมาก็พิกงพิการ ลูกต้องเบิ่งลูก <coughs> ขอประทานโทษครับ เบิ่งเมีย เบิ่งพ่อ เบิ่งแม่ มีหลักฐานการที่ลูกเจ็บไข้ได้ป่วย แสดงให้ศาลเห็น อ้าว ศาลเบิ่ง โอ้ หมอนี่มันคือรันทดแท้ คันมีติดคุกผู้เดียวเดือดร้อนเบิดบ้านเอาโลด <laughs> บางทีทั้งพ่อทั้งแม่ พ่อก็ขาขาด แม่ก็ตาบอด ลูกก็ป่วย เมียก็เจ็บออดๆแอดๆ เห็นบ่ พี่น้องก็มีผู้เบิ่งจังซี้แหละ อ้าว น่าเห็นใจเด้หมอนี่ แม่นบ่ล่ะ แล้วก็ให้การเป็นประโยชน์ต่อกระบวนการพิจารณาหยังก็ว่าไป รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา อันที่สำคัญที่สุดที่ศาลบ่มักเลยคือเรื่องยาเสพติด ท่านก็อย่าลืมแถมเนี่ยว่าบ่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อน เคยซ่อยเหลือสังคม เคยไปล่อซื้อยาเสพติดให้ตำรวจ เป็นสายตำรวจ เว้าง่ายๆ ก็ให้ผู้ใหญ่บ้าน ให้ตำรวจที่เฮาเคยเป็นสายเขานั่น สมมุตินะ เขารับรองให้ ผู้ใหญ่บ้านรับรองว่าเฮาเป็นลูกบ้านอยู่หมู่นั้นหมู่นี้ บ่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ซ่อยเหลือสังคมในหมู่บ้านในชุมชนนั้นมาโดยดีโดยตลอดเลย จนได้รับโล่รับถ้วยหยังก็ถ่ายเอกสารไปครับ เพราะมันความหวังของท่านเด้ เพราะชั้นต้นเขาลงโทษ 9 เดือนนะ ถ้าอุทธรณ์เพิ่นบ่รออาญาให้ เพิ่นลงโทษส่ำเก่า 9 เดือน หรือลดโทษให้แน่เหลือ 8 เดือนจังซี่ครับ มันก็ใจบ่ดีปานใด เหลือฎีกาเด้ แม่นบ่ล่ะ ดังนั้นแล้วต้องเขียนดีๆ ครับ เขียนให้ศาลรอการลงโทษครับ ในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาต้อง โอ้ ให้ชัดเจนเลย ซั้นท่านบ่รอดเด้ ท่านบ่รอดเด้ คดีเมาแล้วขับคือกันนี่ ต้องศาลบ่รอให้จังซี่ครับ ท่านก็ต้องบรรยายครับ ว่าถ้าบ่รอให้ท่านแล้วครับ จะเกิดหยังขึ้น เป็นผลเสียแบบใด ถ้าท่านไปติดคุกบ่กี่เดือน 2-3 เดือนครับ ออกมาแล้วสังคมก็จะตราหน้าเป็นคนขี้คุก ก็จะไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกยาก ก็จะเป็นภาระสังคมอีกเด้บาดนี้ แม่นบ่ล่ะ เฮ็ดงานบ่ได้ ลูกเมียสิกินหยังล่ะบาดนี้ ให้ศาลเห็นคือกัน ว่ามันเปลืองข้าวหลวง คันผมไปอยู่ในคุกนั่น แม้ว่า 2 เดือนก็อย่า แต่ก็ท่านต้องเขียนให้มันมีเหตุผล มีวาทศิลป์ มีศิลปะในการเขียนอุทธรณ์ครับ เพื่อจะรอดพ้น บ่อยากติดคุกมันก็จำเป็นนะครับ แม่นบ่ล่ะ แต่ท่านต้องเบิ่งว่ามันมีครับเงื่อนไขตามกฎหมายบ่ ศาลเขาก็เบิ่งละเอียดคือกันเด้ แล้วหลักฐานที่เอาไปแสดงต่อศาลนั่นต้องเป็นของจริงเด้อครับ ท่านอย่าไปหาเฮ็ดเองเด้ เป็นหลักฐานเท็จแล้วเดี๋ยวซวยอีกครับ หลักฐานนั่นต้องชัดเจน บ่แม่นไปเฮ็ดขึ้นเอง ไปเฮ็ดใบประกาศปลอมขึ้นมาจังซี่ ว่าเคยได้รับโล่ เคยได้รับประกาศนียบัตร เป็นบุคคลดีเด่น เก็บเงินได้ เอาไปคืนเขา มีความซื่อสัตย์สุจริต เฮ็ดปลอมขึ้นมา ท่านระวังดีๆ เด้ บางเทื่อถ้าเขาจับได้แล้วท่านน่ะหนักกว่าเก่าเด้ ใช้เอกสารปลอมว่ะ หัวโตคือกันเด้ครับ แทนที่สิได้ประโยชน์ ศาลสิรออาญาให้หนักกว่าเก่าอีก ขอเอาความจริงไปนำเสนอ ไปเรียนศาลในชั้นอุทธรณ์ฎีกาว่าไป แต่ก็ต้องมานั่งลุ้นล่ะครับบาดนี้ว่าศาลอุทธรณ์เขาจะรออาญาให้ท่านบ่ ถ้าเขารออาญาให้ก็เป็นจั่งบุญ ถ้าเขาบ่รอครับ ก็เหลือชั้นฎีกาครับ ก็ไปเบิ่งว่าอยู่ในเงื่อนไขของการฎีกาบ่ครับ มีข้อห้ามข้อกำหนดแนวใดว่าไปครับ สุดท้ายแล้วเด้ ปรากฏว่าเรื่องนั้นครับ ชั้นต้นลงโทษ 9 เดือน เห็นบ่ครับ อุทธรณ์ขึ้นไปนี่แหละครับ เหตุผลว่าไปว่านไปซะเลย ศาลอุทธรณ์รออาญาให้ครับ เรื่องปืนแก๊ปน่ะ โอ้ จำเลยกระโดดตีลังกาเลย เห็นบ่ ก็เลยว่าเอาละ ต่อไปนี่ครับ ก็อย่าไปเฮ็ดผิดอีก อันใดมันบ่ถูกต้องเกี่ยวกับการกระทำความผิดทั้งหลายทั้งแหล่นี่ก็เซาซะเจ้า คันยังขืนต่อไปนี่ลำบากละ ทีนี้ถามว่ามันรออาญาได้จักเทื่อวะ การรออาญาของคนนี่ได้หลายเทื่อบ่ หรือได้เทื่อเดียว ได้ตลอดนะครับ ถ้ามันเข้าเงื่อนไขอะ มันอยู่ในเงื่อนไขที่กฎหมายเขากำหนดไว้ครับ มันจะรอจักเทื่อศาลก็รอได้เบิดครับ เป็นดุลพินิจของศาล ถ้ามันเข้าเงื่อนไขครับ ท่านก็รอได้เรื่อยๆ รอได้ รอแล้วรออีกครับ ถ้าบ่อยู่ในเงื่อนไข เทื่อเดียวก็บ่ได้ครับ ก็บ่ได้ ศาลเขาก็จะเบิ่งหลายๆ อย่าง บางเทื่ออยู่ในระหว่างรอการลงโทษนี่ แต่ว่าศาลรอไว้ 2 ปีเนาะ ในระหว่าง 2 ปียังบ่ทันเบิดระยะเวลาที่เขารอไว้นี่ ท่านก็ไปเฮ็ดผิดอีก บางทีไปเมาแล้วขับอีก อ้าว ศาลก็ยังรอให้อีก บางคนนะครับ ศาลรอให้สองเทื่อแล้วเด้ เรื่องเมาเรื่องเดียวกันนี่นะ เมาแล้วขับนี่ เทื่อที่สามศาลบ่รอ บ่รอแล้วเขาบ่พอ เขาบวกโทษพร้อม อันที่เขารอไว้เอามาบวกพร้อม เห็นบ่ นี่หนักหนาไปเรื่อยเลยนี่ เขารอให้เทื่อหนึ่งแทนที่จะสำนึก แทนที่จะระวัง อย่าเฮ็ดผิดอีกช่วงในนี่ ในขณะที่เขารอไว้นี่ ก็ยังไปดื่มไปกินอีกครับ ก็ถูกจับอีก เป่าอีก อ้าว เขาก็รอให้อีกครับ สองเทื่อ รอสองเทื่อ เทื่อที่สามเขาบ่รอแล้ว อยู่ในเงื่อนไขเขา เขาก็ลงโทษเลย บวกโทษพร้อม เอาโทษที่รอไว้มาบวกพร้อม แล้วบ่รออาญาให้พร้อม แม่นบ่ ต้องแล่นไปศาลอุทธรณ์ ไปขอให้ศาลอุทธรณ์รอ เขาสิรอบ่ละบาดนี่ครับ มันหลายเทื่อหลายล่ะ มันรอได้หลายเทื่อก็จริงนะครับ แต่ว่าบางเทื่อเขาคันแข้วขึ้นมา โอ้ย หมอนี่เฮ็ดผิดซ้ำซาก บ่เข็ดหลาบตัวนี้ ในระหว่างรอนี่ ศาลก็สิบอกเลย ในระหว่างรอนี่ครับ เวลาเขารอให้นะ ว่าศาลรอการลงโทษให้นะ 2 ปี เขาก็บอกเด้ว่า ในขณะที่ศาลรอให้ในระหว่าง 2 ปี อย่าไปเฮ็ดผิดอีกเด้อ เขาก็บอกเด้ บ่ได้สนใจครับ บ่ตื่นเต้น ไปเฮ็ดผิดอีก บางที ถ้าเฮาหลาบ เฮาจำ เฮา โอ้ บ่เอาแล้ว โอ้ เสียเวลาหลาย โอ้ เกือบได้กินข้าวแดงฟรี <laughs> รู้สึกเข็ดหลาบ ก็จบไป แม่นบ่ครับ ก็อย่าไปเฮ็ดผิดอีก มันพ้นระยะเวลาแล้วก็ ปล่